EP ต่างๆที่ผมพูดถึงนะครับมันพูดถึงเรื่องแรง วันนี้ ผมจะบอกวิธีแก้มันต้องมีวิธีแก้ครับ คราวนี้แรงที่ผมเป็นห่วง คือผมได้รับความรู้มาจากพี่สมศักดิ์ว่ามันเป็นแรงเจโรซึ่งมันทำให้แรงอื่นๆเนี่ยมีผลไปด้วย แล้วก็ดูเหมือนมันจะเป็นตัวฉกาจฉกรรจ์เลยล่ะที่ทำให้มันเกิด ใช่ไหมครับพี่สมศักดิ์ตัว
ใช่
แรงเจโรเนี่ย
ใช่ครับไจโรเนี่ยมัน ที่จริงแล้วอย่างที่ผมเคยคุยใน EP ก่อนๆนี้ว่าไจโรเนี่ยมันเป็นของแถมครับ ของแถมเนี่ย เราจะรับก็ได้ ไม่รับก็ได้เราอาจจะปฏิเสธของแถมนี้ไม่เอาครับทีนี้ คุณเลเนี่ยจากการที่ไปบินในสนามแล้วผมเห็นว่าคุณเลเนี่ย ขึ้นหวาดเสียวมากเพราะว่าโดนแรงตรงเนี้ยเต็มๆเลย
อ๋อไม่งั้นผมจะได้ฉายาอะไรครับพี่ขึ้นคนเดียวเสียวทั้งสนาม
มันเป็น
วันเนี้ย ฉายาเนี่ยมันถูกลบไปละ จนภาพเก่าของการบินเนี่ยหายไปเลยเพราะฉะนั้นคุณเลไปสนามอื่นเนี่ย อาจจะคนอื่นอาจจะจำคุณเลไม่ได้แล้วนะ
พี่ทำไงครับพี่ลบผมได้
อันนี้ก็คือผมก็ส่งต่อเลยครับเพราะว่าจริงๆแล้ว ผลกระทบของแรงเนี่ย หลักๆเลยคือมันมาจากไจโรเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าเราสามารถปฏิเสธมันได้คือไม่รับก็ได้เพราะฉะนั้นแรงหลักๆที่เราต้องการในการบินพารามอเตอร์คือ 1 แรงผลัก 2 แรงยก 2 แรงที่เราต้องการแรงที่แถมมาก็คือแรงกด แรงกดเนี่ยก็คือมันมีอยู่แล้วแหละ แรง torque ที่ทุกคนคุยกันทั่วประเทศก็คือ torque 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 นี่แหละแต่ว่า ไม่มีใครมาแยกให้เห็นว่า torque มันเป็นยังไงหน้าตาเป็นไงแต่ว่าจาก EP ก่อนๆเนี่ย ผมได้แสดงให้เห็นแล้วว่า เราสามารถแยกแรงแต่ละแรงออกมา
ครับ
ทีนี้
มันจะมีอยู่ใต้คลิปนะครับว่า EP ไหนเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไปไว้ใต้คลิปสามารถกดเข้าไปดูได้
พอเราแยก torque ออกมาจากไจโรแยกไจโรออกจาก torque เนี่ย เมื่อเราสามารถแยกออกมาได้เราก็ รู้วิธีที่จะจัดการ ปลดมันออกให้ได้ ด้วย ผมอันดับแรกเลยผมส่งคุณเลเนี่ยไปหาช่างหนุ่ยเลย
ครับก็ทำให้ฉายาผมหมดไปอันเนี้ยผมคงต้อง
เสียดายไหม เสียดายไหม
ตั้งทนายฟ้องพี่สมศักดิ์คือมันทำให้สิ่งที่ทุกคนรู้จักผมเนี่ยหายทุกวันนี้พอผมไม่มีฉายานี้ผมรู้สึกไม่มีใคร
ครับ ไม่ใหญ่เลย
สนใจเลย
เออ
ขาดความสนใจจากคนในสนามเลย
ขาดความอบอุ่นความห่วงใยและลุ้นว่ามันจะตายไหม
เออ
คือผมแบกบินมาก่อน สิ่งที่พี่สมศักดิ์พูดไม่ใช่ว่าผมเชื่อแกเลยนะครับ ผมเอามาวิเคราะห์ แล้วก็มันเกิดจากประสบการณ์ตัวเราเอง
ได้รับทั้งหมดทุกเรื่องเลยใช่ไหม
ทุกเรื่องครับพี่
ทั้งบิด เอียง เลี้ยว
ใช่ครับ
โอ้โหเต็มเต็มเลยใช่ไหม
มาเต็มๆไม่รู้รอดไปได้ไงเนาะ
ใช่ครับไม่งั้นฉายานี้มาไม่ได้
ไม่น่ารอดได้ ไม่น่ารอดได้
ซื้อไม่ได้นะครับฉายานี้
โอ้โหต้องทำด้วยตัวเอง
ไม่น่า
ต้องทำด้วยตัวเองขึ้นเอียงๆกูว่าขึ้นขอให้กูได้ขึ้นก่อนนะกูไม่ได้กำเครื่องเลย
ถีบขึ้นไปเลยส่งขึ้นไปฟ้า
ถีบเขาถีบขึ้นฟ้ากันทุกคนใจหายใจคว่ำกันทุกคนแล้วผม
โอ้โห
เออ
ก็รอดมาได้เทวดาผมดีครับ
เออโชคดีมาก
โอ้โหโชคดีโชคดี
ครับผม
อาศัยดวงเยอะเยอะมาก
ครับก็ส่งมาหาพี่หนุ่ยคราวนี้
ครับ
ผมอะได้แก้หายไปละคราวนี้ นักบินใหม่ที่จะเข้ามาครับพี่หนุ่ย สมมุติว่าอ่ะผมเอาอย่างนี้ยกตัวอย่างว่าอย่างผมเนี่ยผมรู้ว่าพี่หนุ่ยใช้เครื่องไทย
ครับ
นะครับผมเป็นเครื่องนอกอ่ะผมเป็นเครื่องทอสมมุติผมเป็นนักบินใหม่
ครับ
ผมเป็นเครื่องทอผมยังชอบเครื่องทออยู่ผมเครื่องทอมาให้พี่แก้เนี่ยพี่มาทำเนี่ย พี่บอกกับผมว่าการประกอบเครื่องก็เหมือนการตัดสูตร ผมเอาเครื่องมาพี่แก้ได้ไหมครับ
ได้ครับ
แล้วพี่ทำโครงเองหรือเปล่าครับ
ทำเองครับผมทำโครงเองทั้งเครื่องเองทั้งโครงเองครับ
ทำเครื่องเองโครงเองเครื่องนอกพี่ก็รับ
ครับ
ครับแล้วฮาเน็ตพี่ทำเองไหมครับ
harness ไม่ได้ทำนะครับ harness มีช่างที่ตัด harness ครับของบ้านเราก็รู้รู้กันอยู่แล้วครับมีชื่ออยู่แล้วคือช่างอ้น
ครับ อ๋อพี่อ้น
ที่ทำครับพี่อ้นครับพี่อ้นทำ
ครับ
harness ได้มาตรฐานอยู่แล้วครับ
ครับเอ๊ะพี่เล่าให้ผมฟังจริงหรือเปล่าครับพี่ก็ยังไปขอพี่อ้นทำพิเศษสำหรับพี่เองเพราะว่าพี่นี่เท่าที่เล่าให้ผมฟังก็คือพี่ดูเรื่องอะไรบ้างครับเรื่องนักบินเรื่องความสูงเรื่องน้ำหนักอะไรพี่ช่วยอธิบายตรงนี้หน่อยครับ
ครับ ใช่ครับใช่ครับคือจริงๆแล้วว่าการตัด harness นะครับ harness หรือว่าองค์ประกอบอื่นเนี่ยมันต้องให้ขับเข้ากับนักบินท่านนั้น
มันต้องสมดุลกัน
ต้องสมดุลกันนักบินท่านนั้นน้ำหนักเท่านี้
ครับ
ความสูงเท่านี้คือสัดส่วนของเขาเนี่ยมันอยู่ในองค์ประกอบของการในการสร้างแล้วก็การสร้างการประกอบครับ
การสร้างการประกอบ
ครับ
มันต้องอยู่ในสัดส่วนนี้ด้วยเพื่อให้มันสมดุลกันครับเพื่อให้ได้ให้มันได้แบบ
ครับ
ครบถ้วนกระบวนการมันจึงจะแก้ได้สำเร็จ
ครับ ครับพี่เชื่อในแรงเจโรไหมครับ
ครับ เจนเจโรเนี่ยตอนแรกผมไม่รู้จักนะเจนเจโรเนี่ย
แล้วพี่เรารู้จักได้ไง
คือทีแรกเลยผมไม่รู้จักจนได้คำอธิบายจากพี่สมศักดิ์ว่ามันมีแรงประเภทนี้อยู่ด้วย
ครับ
ผมถึงมาศึกษาเรื่องแรงนี้ด้วย
ครับ
คือจริงๆแล้วอ่ะไจโรเนี่ยมันไม่ได้เพิ่งเกิดหรอกมันเกิดมานานแล้วล่ะตั้งแต่มีการบินนะแต่เราไม่รู้จักมันจนมารู้จักกับพี่สมศักดิ์
ครับ ครับ ห
ว่าอาหยิบไจโรขึ้นมาครับแล้วผมก็เลย
ยิบคำนี้ขึ้นมาครับ
มาศึกษาเรื่องแรงของไจโรเนี่ยครับมันมีอะไร
ครับใน EP ก่อนๆก็มีการบอกเล่าถึงเรื่องไจโรครับวันนี้เราก็เลยจะมาสรุปกันว่ามันมีทางแก้นะ
ครับ ใช่ครับใช่ใช่ใช่ครับ ครับ ครับ
เรื่องต่างๆมันมีทางแก้ผมยกทั้งสองท่านมาคือผู้รู้และก็ช่างเทคนิคที่แก้เครื่อง
ใช่ครับใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
ให้มันเสถียรได้
ครับ
ผมจะอธิบายว่า
มาแล้ว ครับ
ในไจโรเนี่ย ที่ผมบอกว่ามันเป็นของแถม แต่ ของแถมที่บางทีคุณถูกบังคับให้รับ เพราะว่า gyro คือการบิดแกนออกจากแนวเดิม ของการหมุนของใบพัด เช่นว่าใบพัดมันหมุนอยู่ เอียงๆคือคว่ำหน้า take off แล้วพอคุณ take off ขึ้นไปคุณไปหงายมัน มันก็จะเกิด gyro effect ขึ้นมา เพราะฉะนั้น gyro ก็คือท่าบังคับ ถ้าคุณ take off ถูกท่าถูกทาง คุณจะไม่โดน gyro มันก็ไปโยงกับการทำเครื่องของช่าง ทีนี้ช่างต้องมีวิธีแก้เพื่อไม่ให้เราได้รับ gyro effect ก็คือผลกระทบจากแรง gyro เนี่ย gyro นี่เกิดขึ้นเสมอเมื่อใบพัดหมุน ไม่ว่าเครื่องคุณจะดับหรือเครื่องคุณจะติด มันจะต้องเกิดแรง gyro อยู่ แต่มันจะไม่เกิดผลกับคุณเลย ถ้าคุณไม่เปลี่ยนแกนมัน ทีนี้มันไปโยงตรงที่ว่า ถ้า take off เนี่ยมันถูกบังคับด้วยโครง
ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่บังคับถูกบังคับด้วยโครง เช่นว่าการก้ม take off เนี่ย ไม่ใช่ว่าผมเชื่อว่าไม่ใช่นักบินเนี่ยอยากก้ม
ครับ
แต่เป็นเพราะว่าการสร้างสมดุลหรือการ balance ตัวเองเนี่ยให้ยืนอยู่ได้เนี่ย
พี่กำลังจะบอกผมว่าพี่มีทางแก้
ใช่ทีนี้
มันเกี่ยวเนื่องไปถึงเรื่องการฝึก
การฝึกเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งแต่ว่ามันมาจากการ
ใช่ไหมครับ ครับ
ยืน ที่ถูกต้อง ทีนี้การยืนที่ถูกต้องถามว่าถ้าก้มแล้วยืนแบบก้มหลังเนี่ยมันถูกต้องไหมมันถูกต้องเพราะว่า CG ของการบรรทุกน้ำหนักเนี่ยมันได้พอดี เพราะฉะนั้นการยืนแบบ ไม่ได้ฝืนเนี่ยการก้มหน้าเนี่ยมันคือการ
ก้มหน้า
balance ตัวเองทีนี้มันต้องโยงกลับไปหาโครงว่าถ้าโครงคุณทำได้แล้วให้ทำให้นักบินเนี่ยยืนตรงได้ ก็แปลว่าคุณจะไม่ได้รับแรงเอฟเฟกต์ตรงนี้จาก gyro เพราะฉะนั้นมันเป็นหน้าที่ทางคนที่ประกอบโครงนะครับ
ครับผู้สร้างของผู้สร้าง
ครับ
ผู้สร้างแล้วทีนี้ผู้สร้างเนี่ยจะต้องเข้าใจตรงนี้ว่าถ้าคุณไม่เข้าใจแรงตัวนี้
ครับ
ก็แปลว่าการสร้างของคุณเนี่ยอาจจะผิดทางก็ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมโยนให้ช่างหนุ่ยเลย
ก็เรียกว่า ครับก็เรียกว่าพี่หนุ่ยเข้าใจแรงตรงนี้
ครับ ครับ ครับมาศึกษาพอสมควรเหมือนกันครับแล้วก็นี้ที่ลองทำเนี่ยเกิดทดสอบแล้วเนี่ยแรงอย่างเงี้ยมันสามารถแก้หายได้ครับ
และ ครับ
มันลด ความเสี่ยงการอันตรายลงไปได้ด้วย
ครับ
มันลดลงเกือบหมดใช่ไหม
เหมือน ครับเกือบหมดครับเพราะว่า ดูจากพี่เลเคยเจอแรงเนี้ยแล้วมาทำแบบเนี้ย มันก็หายไปส่วนหนึ่งหรือหายแทบหมดเลย
ครับ
แสดงว่ามันส่งผลถึงตัวนักบินด้วย
ใช่ครับ
นักบินก็คนเดิมครับแต่ว่า
ครับ
อุปกรณ์ได้ปรับเปลี่ยนไป
ครับ
มันจะทำให้นักบินอ่ะง่ายขึ้นแล้วก็ปลอดภัยขึ้น
ก็คือสิ่งที่ผมกำลังจะพูดในรายการเนี่ยมันเป็นการแชร์ซึ่งผมได้ไปเห็นมาอย่างกลุ่มร่มบินปราจีนบุรี
ครับ ครับ
ซึ่งเราไม่ได้ไปยกกลุ่มปราจีนว่ามันเด่นกว่ากลุ่มอื่นแต่มันเข้ามาใน ในรายการที่กำลังจะบอกท่านว่าเขาได้แก้ตรงนี้ได้เห็นไหมเครื่องที่มันบินตรงไปเลยก็ได้เห็นครับแล้วก็ดูองค์ประกอบของมันว่ามันมีอะไรบ้างซึ่งองค์ประกอบอ่ะไม่ได้วิเศษวิโสอะไร
ครับ ครับ
อย่างเหมือนที่พูดไปแล้วโครงก็แค่พี่หนุ่ยเขาประกอบโครงขึ้นมาเครื่องจากใดก็ได้หรือจะให้เขาทำเครื่องก็ได้
ครับมันต้องเข้าใจ ครับ ครับ
ฮาเน็ตก็ของพี่อ้นซึ่งผมมองไม่เห็นความพิเศษแต่ความพิเศษอยู่ที่พี่หนุ่ยที่ประกอบเครื่องขึ้นมาแล้วมันสามารถบินตรงได้ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นโน้ตฮาวซึ่งใครอยากจะเข้าใจก็ต้องคุยกับช่างเทคนิคถ้าใครไม่เข้าใจเรื่องหลักการก็ต้องคุยกับพี่สมศักดิ์นะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
EP เนี้ยเราจบลงเรื่องนี้ด้วยถ้าคุณไม่เข้าใจตรงจุดไหนคุณถามจุดนั้นถ้าคุณไม่เข้าใจเรื่องรายการคุณถามผมคุณไม่เข้าใจเรื่องจ้างถามพี่หนุ่ยครับ
ครับ
เรื่องถ้าเกิดว่าความรู้ก็พี่สมศักดิ์เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากฝากเอาไว้คือถ้าคุณเห็นด้วย กดไลค์และก็แชร์ครับถ้ายังไม่กดติดตามกดติดตามด้วยนะครับกดกระดิ่งด้วยครับเมื่อมันมี EP ใหม่ๆต่อจาก EP เนี้ยมันก็เป็น EP ใหม่ๆขึ้นมาจะได้แจ้งนะครับสิ่งที่เราต้องการที่สุดคือคอมเมนต์ครับเพราะเราทำรายการนี้ขึ้นมาเพื่อความรู้ของนักบินผมหยิบสิ่งใหม่ๆเข้ามาให้ทุกคนได้เห็น และเมื่อได้เห็นแล้วอยู่ที่คุณละครับเป็นคนตัดสินใจไม่ใช่ผมบีบบังคับเพราะฉะนั้นถ้าตัดสินใจเห็นดีเห็นงามก็ทำตามที่ผมบอกวันนี้เรา3คนสวัสดีครับขอบคุณมากครับสวัสดีคร
ครับ ครับสวัสดีครับ
ับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ในช่องของเราแล้วก็อย่าลืมติดตามเราต่อไปด้วยแชร์กันเยอะๆนะครับเพื่อความรู้ของพวกเราชาวร่มบิน ประเทศไทย
เย้